อืม
เอาแล้วสิลงแล้วบัดนี้สวัสดีค่ะโอ้ยไปได้กีบหลานติดหัว เฮ้ยพี่น้องมื้อนี้หลานเพิ่นมาเด้มื้อนี้ไปและบ่เมื่อและบ่
สอง
หลานเมื่อ
สี่
แล้วเรากำลังนับอยู่ได้ระบบนับหูอยู่
<laughs>
สิฮอดสิบบ่ได้ก็สิมา
หก
เออ
หนึ่งใหม่อยู่หั่น
เจ็ดแปด
อืม
เก้า
เก้า
ยี่
ยี่สิบอืมพนักงานเสียบขนพี่น้องมื้อนี้คือ อ่ากำลังทำการ นับขนนับหยังยอมขนไหมเพื่อที่ทำการแสดงเมื่อแรกเนี่ยเขาก็จะได้เสียบ ฟูฟูงามงามๆเฮ็ดคือเท่านั้นแม่เออว่ามันอยู่น้ำหลานบ่ได้แท้มานั่งเฮ็ดอันขนอยู่พี่
โอ้ย ข่อยบ่เฮ็ดบ่แล้ว
บ่
อืม
มันต้องได้เฮ็ดแต่ละปีนี่มาสั่นต่อไป
แม่น
เออโอ้ฉันเมียเปลี่ยนว่าเฮ็ดก็บ่แล้วแล้วว่า
ข่อยบ่เฮ็ดบ่แล้ว
ก็ได้ลักกีบหลานมาติดหัว
เอาหลานสิให้เด้
ติ
เออ
ว่า มาบัดนี้เว้าเป็นกว่าเก่าบ่
เออเอิ้นย่าเลยย่าแตนพะนั้นพอ
ว่า ข้อยเห็นแต่อยู่ในคลิปเห็นแต่เจ้าจักสิแล่นหาไปจักได้บ่นะครับมันจะแตนไม่จะแตนไว้ในเกาะอันบ่แม่นเพชรมันไปของทำลงรถทำหน้าที่พี่น้องอืม
อืม บ่มีดีแล้วเราบ่ต้องลงไปดอกเราบ่เพชรเป็นพลอยว่าซั่น
บ่
อืม
เขาว่าอุ้มหมดตัวเพียจะพ่อยเจ้าก็บ่ไปอุ้มแม่ยายแตน
อ่า